ป๊าด เจ้าคือมากินเช้ากินแลงแท้พ่อใหญ่
เฮ็ดเพื่อครอบครัวเด่นนะ
แบบใด
กินเบิดนี่ขวดหนึ่งขวดละบาทคนนี้
คนละบาท
ได้ฮอดล้านขวดนี่ได้ล้านบาทคนนะ เฮ็ดเพื่อครอบครัวปานใด โอ้
เอ้า วางซั้นติ
อืม โอ้ ขวดหนึ่งบาทหนึ่ง
เขาซื้อขวดเปล่าขวดละบาท
เออล้านขวดคือล้านบาท ล้านขวดคือล้านบาทเอาเพิ่นได้เฮ็ดเพื่อครอบครัวเด่น
เออ โอ
โอ้ ้ ไปจมอยู่เว้ย
วางซั้นเด้ติ
เออ
เอากินไปซั้นข้อยสิรอ
อืม
อืม
น้อยก็ได้แล้วเงินล้านกินเบิดล้านขวด
เออกินไป เออ กินเบิดแล้วมากินข้าวเด้อ
อืม
กินเบิดแล้วมากินข้าว
เออเดี๋ยวไป
กินให้มันครบล้านขวดข้อยสิได้มีเงินล้าน
เออ อืมอืม
เอา กิน กิน กินไปพ่อใหญ่
อืม
เอาพ่อใหญ่กินข้าว เอานี่
ได้กินอะไรวัน
เปิดมึง
เอา
ของแซ่บ
คือว่าเปิดเบิ่งสั่น เอา
นั่นดิกินนะ
แล้วกินนะ
เอา เจ้าจำได้บ่เจ้าว่าเจ้าข่อยท้วงเจ้าว่าเจ้ากินเบียร์ เช้าแลงเจ้าบอกว่า กินเพื่อครอบครัวแม่นบ่
เออ
ถ้าเจ้ากินล้านขวดครบล้านขวด เจ้าก็สิมีเงินล้านเพราะว่าเจ้าสิขายขวดเปล่าขวดละบาท วันนี้ข่อยก็แพงเงินไว้ให้เจ้าซื้อเบียร์กินดิ ทีนี้ก็อาหารว่างก่อน
อ้าว วางสั่น
เอาก็รอเงินล้านดิ
โอ้
นั่นแหละกินซะก่อน ให้เบียร์ครบล้านขวดแล้วค่อยกิน ข้าวกับไก่ย่าง
มันก็กินเขา
ไก่ครบไป
มันจะได้ขวดเดียว
นั่นแหละ เฝ้ากิน ถ้ามันหมดก็ว่าเงินน้ำข่อยไปซื้ออีก สิได้ครบล้านขวดไว้ไว้สิได้ขาย
อืม เศร้ากินอะไร
เออ
บ่ดอก หากับข้าวมาโหลด
เอาสั่นเด้อจำคำไว้เด้อจะว่าเจ้าสิเซากินเด้อปะเนี่ยข้อยสิได้หากับข้าวให้เจ้ากิน
อืม เศร้ากิน บ่ได้ดอกร้าน กินข้าว